GTOT นี่มันก็ปี2565แต่ผมก็โสดจะเหมือนเดิมทำไมไม่มีหวานใจมันเขาบ้าง เห็นเขาจูงมือกันเดินไปชูมือไปนู่นแล้วก็ไปนี่บ้าง แล้วผมต้องการละหวานใจเดี๋ยววาเลนไทน์นี่แหละผมเอาบ้าง จะบอกรักคนนั้นในใจนี่มันก็ปี2565แต่ผมก็โสดจะเหมือนเดิมทำไมไม่มีหวานใจมันเขาบ้าง เห็นเขาจูงมือกันเดินไปชูมือไปนู่นแล้วก็ไปนี่บ้าง แล้วผมต้องการละหวานใจเดี๋ยววาเลนไทน์นี่แหละผมเอาบ้าง จะบอกรักคนนั้นในใจ But I want you on Valentine Can you see me on my mind ทำไมรับผมคนนั้นจะบ้าตาย but I tell you oh I am shy นี่มันก็ปี2565แต่ผมก็โสดจะเหมือนเดิมทำไมไม่มีหวานใจมันเขาบ้าง เห็นเขาจูงมือกันเดินไปชูมือไปนู่นแล้วก็ไปนี่บ้าง แล้วผมต้องการละหวานใจเดี๋ยววาเลนไทน์นี่แหละผมเอาบ้าง จะบอกรักคนนั้นในใจนี่มันก็ปี2565แต่ผมก็โสดจะเหมือนเดิมทำไมไม่มีหวานใจมันเขาบ้าง เห็นเขาจูงมือกันเดินไปชูมือไปนู่นแล้วก็ไปนี่บ้าง แล้วผมต้องการละหวานใจเดี๋ยววาเลนไทน์นี่แหละผมเอาบ้าง จะบอกรักคนนั้นในใจ คุณมานี่สิมานั่งบนตัก with me ความน่ารักของคุณล่ะมันทำให้ใจผมเซ็กซี่คุณมองดาวพวกนั้นล่ะมันเหมือนความรักของเรานี่แหละ นี่มันก็ปี2565แต่ผมก็โสดอยู่เหมือนเดิมทำไมไม่มีหวานใจมันเขาบ้าง เห็นเขาชูมือกันเดินไปชูมือไปนู่นแล้วก็ไปนี่บ้าง แล้วผมต้องการละหวานใจเดี๋ยววาเลนไทน์นี่แหละผมเอาบ้าง จะบอกรักคนนั้นในใจนี่มันก็ปี2565แต่ผมก็โสดอยู่เหมือนเดิมทำไมไม่มีหวานใจมันเขาบ้าง เห็นเขาชูมือกันเดินไปชูมือไปนู่นแล้วก็ไปนี่บ้าง แล้วผมต้องการละหวานใจเดี๋ยววาเลนไทน์นี่แหละผมเอาบ้าง จะบอกรักคนนั้นในใจนี่มันก็ปี2565แต่ผมก็โสดอยู่เหมือนเดิมทำไมไม่มีหวานใจมันเขาบ้าง เห็นเขาชูมือกันเดินไปชูมือไปนู่นแล้วก็ไปนี่บ้าง แล้วผมต้องการละหวานใจเดี๋ยววาเลนไทน์นี่แหละผมเอาบ้าง จะบอกรักคนนั้นในใจ